ถือเป็นอีกข่าวดีที่เด็กไทยไปสร้างชื่อบนเวทีโลกได้อีกครั้งค่ะ โดยหนนี้เป็นฝีไม้ลายมือของ 12 หนุ่มวง Cover Dance ชื่อดังของไทยอย่าง Millenium Boy เต้น cover วง EXO บอยแบนด์ดังร่วมสังกัดเดียวกับวง Super Junior ทงบังชินกิและ Girls' Generation นั่นเอง โดย Millenium Boy เป็นเจ้าของตำแหน่งแชมป์ผู้ชนะเลิศจากเวที 2013 Cover Dance Festival with JYP Audition in Bangkok แข่งขันกันไปเมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา และพวกเขาก็ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยลัดฟ้าไปประชันกับอีกหลายวง cover จากทั่วโลกบนเวที 2013 K-pop Cover Dance Festival ณ ประเทศเกาหลีใต้ โดยเมื่อวันเสาร์ที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมาเป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งผลปรากฏว่าหนุ่มน้อยจากไทยทีมนี้อาศัยสเต็ปร้องเล่นเต้นโชว์สุดเป๊ะแบบที่ต้นฉบับมาเห็นก็น่าจะต้องอึ้งและทึ่งมากๆเลยทีเดียวเอาชนะใจกรรมการคว้าตำแหน่งชนะเลิศในระดับ World Stage มาครองได้สำเร็จเฉือนคู่แข่งจากญี่ปุ่น ซึ่งคว้าอันดับ 2 และทีมจากเกาหลีใต้เจ้าภาพ ซึ่งคว้าอันดับ 3 ไปครองนับเป็นปีที่ 2 ติดต่อกันแล้ว ที่ทีม Cover Dance จากไทยไปสร้างชื่อคว้าตำแหน่งชนะเลิศบนเวที Cover Dance ระดับโลกนี้มาครองได้สำเร็จ ซึ่งตามข้อมูลระบุปีนี้มีกว่า 1,500 ทีมจาก 80 ประเทศทั่วโลก เข้าร่วมคัดเลือกตั้งแต่เมื่อเดือนพฤษภาคมเป็นต้นมาและฟุตภาพที่นำมาฝากกันวันนี้ก็นำมาจากการเผยแพร่โดยสื่อเกาหลีทั้งหมดรวมทั้งขอบคุณภาพนิ่งและข้อมูลเพิ่มเติมจาก Facebook ของทีมแชมป์ Cover Dance โลกล่าสุดอย่าง facebook.com/milleniumboy.coverexo ด้วยค่ะ